Every single day, I'm gonna make.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเข้าสู่รายการไอเดียบ้านนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ เช่นเคยค่ะ กลับมาพบกับไอเดียบ้าน ก็จะมีไอเดียในการสร้างบ้านมาฝากท่านผู้ชมนะคะ และก่อนที่เราจะไปพบกับไอเดียดีๆนั้น อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอเดียบ้านด้วยนะคะ และเพื่อเป็นการไม่พลาดทุกๆคลิปของไอเดียบ้านค่ะ และถ้ากดกันแล้วนะคะ ก็ไปติดตามรับชมเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้กันได้เลยค่ะ แล้วสำหรับวันนี้นะคะ ไอเดียบ้านค่ะ ได้นำแบบบ้านในราคาไม่เกิน สามแสน มาฝากท่านผู้ชมนะคะ มีทั้งหมด ห้า หลังค่ะ และแบบบ้านที่ไอเดียบ้านนำมาฝากวันนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีงบจำกัดนะคะ และหลายๆท่านอาจจะคิดว่าเงิน สามแสน เนี่ยจะทำบ้านได้ขนาดไหน ต้องมาดูกันนะคะเพราะว่าบ้านแต่ละหลังที่ไอเดียบ้านนำมาฝากเนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ และถ้าหากท่านผู้ชมพร้อมแล้วนะคะ ไปติดตามรับชมรีวิวบ้านหลังที่หนึ่งกันได้เลยค่ะ และสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านสไตล์ลอฟค่ะ บ้านหลังนี้ค่ะจะมีดาดฟ้าด้านบนด้วยนะคะ และจะมีการตกแต่งรอบตัวบ้านเนี่ยให้ออกเป็นสไตล์ลอฟนะคะ มีการเล่นสีสันนะคะ ให้ตัวบ้านดูโดดเด่นยิ่งขึ้นค่ะ โดยการมีกระจกหลากสีนะคะ ดูออกมาแล้วก็สวยมากๆเลยค่ะท่านผู้ชม น่าอยู่มากๆเลยค่ะ และสำหรับหลังนี้นะคะ บ้านทรงสวยโดดเด่นตามแปลนบ้าน งบ สามแสน ก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถง และก็จะมีดาดฟ้ากว้างขวางนะคะท่านผู้ชม ส่วนหลังนี้นะคะ งบก่อสร้างจะอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น บาทค่ะ เฉพาะตัวบ้านเนี่ยจะอยู่ที่ สามแสน บาทนะคะ การต่อเติมที่เป็นลานจอดรถด้านข้าง แล้วก็มีการต่อเติมตัวระเบียงดาดฟ้าขึ้นไปนะคะ งบก็จะเพิ่มมาอีก หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูแบบที่สองกันเลยนะคะและสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นบ้านไม้ค่ะ จะเป็นบ้านที่มีใต้ถุนค่ะท่านผู้ชม เป็นบ้านออกทรงไทยเลยนะคะ มีครัวไทยค่ะ ทุกอย่างเนี่ยก็ดูปลอดโปร่งโล่งสบายนะคะ เพราะว่าบ้านเนี่ยมีใต้ถุนสูงค่ะ สำหรับแบบบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นบ้านที่ยกพื้นสูงให้อารมณ์แบบบ้านชนบทนะคะ มีระเบียงเอาไว้รับลม แล้วก็จะมีห้องข้างล่างที่จะเป็นห้องน้ำกับห้องครัวค่ะ และสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ราคาในการก่อสร้างทั้งสิ้นอยู่ที่ สามแสน บาทค่ะ และไปต่อเลยนะคะสำหรับบ้านแบบที่สามค่ะ เป็นบ้านสไตล์รีสอร์ทนะคะ ที่ดูแล้วเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่รักธรรมชาติมากๆเลยละค่ะ เป็นบ้านที่ให้อารมณ์กึ่งธรรมชาติกึ่งรีสอร์ทนะคะ เหมาะสำหรับเป็นบ้านพักตากอากาศค่ะ และสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะส่วนตัวบ้านนะคะก็จะเป็นการยกพื้นขึ้นมานะคะ ด้านล่างเนี่ยสามารถจอดรถได้ค่ะ และอีกตัวหนึ่งที่เป็นระเบียงนะคะ ก็จะมีการยื่นลงไปที่สระนะคะ ตรงนี้สามารถนั่งรับลมหรือว่านั่งปาร์ตี้ตรงนี้ได้เลยค่ะ ฟังก์ชันของตัวบ้านนะคะ จะประกอบไปด้วย หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ มีระเบียงให้นั่งเล่นถึงสองด้านนะคะ ก็จะมี layer ตรงด้านล่างค่ะ ตรงติดริมสระ และมีในส่วนของด้านบนนะคะ ที่ต่อออกมาจากห้องนอนค่ะ ในส่วนของบ้านหลังนี้นะคะ งบก่อสร้างทั้งสิ้นอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น บาทค่ะท่านผู้ชม และไปต่อกันเลยนะคะ แบบที่สี่ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ จะเป็นบ้านชั้นเดียวค่ะ ทรงเรียบง่ายค่ะ หลังคาจะเป็นเพิงหมาแงนนะคะ บ้านหลังนี้ค่ะจะเป็นตัว render นะคะ ส่วนตัวจริงเนี่ยยังไม่ได้เอามาโชว์ให้ดูนะคะ ส่วนของแปลนบ้านค่ะ บ้านหลังนี้ประกอบไปด้วย หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องรับแขก และมี หนึ่งห้องครัวค่ะ ส่วนงบประมาณในการก่อสร้างนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น บาทค่ะ เราไปต่อกันเลยนะคะ ในแบบที่ห้าค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ จะถูกใจหลายๆคนนะคะ เพราะว่าเป็นบ้านที่หลายๆคนเนี่ยเคยคอมเมนต์มาขอแบบบ้านจากไอเดียบ้านนะคะ บอกว่าขอเป็นบ้านชั้นเดียว แล้วก็จะมีลักษณะหน้าตาแบบนี้ค่ะ และสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ไอเดียบ้านก็มีแปลนบ้านมาให้ด้วยค่ะ หลังนี้นะคะ ฟังก์ชันจะประกอบไปด้วย หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำนะคะ มีระเบียงหน้าบ้านและมีหลังบ้านด้วยค่ะ พื้นที่ใช้สอยภายในตัวบ้านจะรวมทั้งสิ้นอยู่ที่ สามสิบแปด ตารางเมตรนะคะ และหลายๆคนนะคะอาจจะถูกใจในส่วนของงบประมาณก่อสร้างด้วยค่ะ เพราะว่าตัวนี้นะคะถ้าถอด บี โอ คิว ออกมานะคะ งบคร่าวๆจะอยู่ที่ สองแสนสอง ถึง สองแสนหกหมื่น บาทค่ะท่านผู้ชม ถือว่าเป็นราคาที่ถูกมากๆเลยค่ะสำหรับบ้านที่สวยงามขนาดนี้นะคะ และสรุปนะคะแบบบ้านที่สร้างในราคา สามแสน นะคะ ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมเนี่ยพบแบบบ้านในฝันหรือยังนะคะ ไอเดียบ้านก็ได้นำเอาบ้านที่ราคาอาจจะไม่ได้เท่ากันนะคะ มี สองแสน สามแสน แล้วก็ สี่แสน กว่าๆนะคะ ก็นำมารวมๆกันให้ท่านผู้ชมได้ รับชมแล้วก็เปรียบเทียบดูค่ะ แต่ถึงยังไงนะคะ ก็จะอยู่ในงบที่ไม่บานปลายไปมากกว่านี้นะคะและถ้าว่าใครนะคะที่สนใจอยากจะพูดคุยเรื่องบ้านเพิ่มเติมนะคะ อยากจะได้แบบบ้านนะคะ สามารถแอด ไอ ดี ไลน์ ของไอเดียบ้านไว้พูดคุยกันได้นะคะ ไอเดียบ้านจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างของตัวคลิปค่ะ และสามารถติดตามได้อีกหนึ่งช่องทางนะคะ นั่นก็คือทางแฟนเพจ Facebook ค่ะ สามารถติดตามไอเดียบ้านได้ที่ลิงก์ด้านล่างเช่นกันนะคะ แล้วสำหรับวันนี้นะคะ ไอเดียบ้านก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ